ยาวอำเภอทุ่งใหม่จังหวัดสุรินทร์ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลในการประกอบพิธี เราผมอนุญาตเรียนเชิญ นายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานพิธีได้จุดธูปเทียนตั้งการบูชาพระรัตนตรัยและเปิดถวายถวายราชสักการะเพื่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระฉายาลักษณ์และพระรูปปางต่างๆมาเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ มาเชิญท่านผู้เกียรติท่านได้ร่วมพิธีพนมมือ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบรมตรง ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบรมตรง ถวายความเคารพพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาพระเดชพระราชเทพยวดีพระบรมตรง เสร็จแล้วครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงปัตนาทายะ ติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงปัตนาทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงปัตนาทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมรยะ มัชฌะ ปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติยันต
สา
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังติโส ทะเย
อาหารเต วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติติยา สัพพทุกขวินาศายะปริตังโพธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาศายะปริตังโพธมังคลัง